มีแต่เรื่อง วันนี้เจเจมีหนังแนวดราม่าที่เป็นเหมือนฝันร้ายของคนเป็นแม่ เมื่อลูกสาวสุดที่รักหายตัวไป เรื่องราวจะเป็นยังไงมาฟังเจเจเล่ากันจ้ะ เดบราคุณแม่ยังสาว ที่อดีตเนี่ยเคยเป็นวัยรุ่นใจแตก จนมีบริดเจตลูกสาววัยเพียง สิบหก ปี ซึ่งต่อมาบริดเจตก็ได้เจริญรอยตามแม่ ด้วยการมีเจสซี่ ลูกชายเมื่อตอนที่เธออายุ สิบหก ปีเท่ากันเลยนะทำให้เดบราต้องกลายเป็นคุณยายยังสาว วันหนึ่งบริดเจตออกจากบ้านไปกับแฟนเก่าของเธอ ซึ่งเป็นพ่อของเจสซี่ แล้วก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยทำให้เดบราต้องอยู่กับหลานเพียงลำพัง เดบราใจสลายแต่ก็ยังต้องออกตามหานะ และเธอก็ทำทุกวิถีทางที่จะให้พบลูกให้ได้ จนท้ายที่สุดเธอก็อยู่ในจุดที่ต้องตัดสินใจว่าจะจมอยู่กับความโศกเศร้าเหล่านั้นต่อไป หรือว่าจะก้าวออกจากความเจ็บปวด แล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปกับหลานให้ดีที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้ ไปติดตามชมผลงานการแสดงที่ดีที่สุดในชีวิตของเซียนนามิลเลอร์กันได้ใน AMERICAN Woman วันอังคารที่ สิบสอง กรกฎาคม เวลา หกโมงเย็นทางช่อง True Film สอง ช่อง หนึ่งสามหก และ สองสองสาม วันนี้เจเจไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย